อือฮะนี่ปลาทูเขาเอิ้นปลาทูหยังเกาะ
นี่ปลาทูคอหักเลยว่ะ
หน้างอคอหัก
ก็ปลาทูนะ
เป็นตาหักแฮงทุกคน
<laughs>
แล้วคล้ายๆว่าปลาทูนอนกอดกัน
แม่นแม่น จูบกันเลยตัวนี้
โอ้ยอาปากเลยทุกคน เมนูนี้ก็ต้องขอบอกอีกตึมทุกคนเพราะว่าเราบ่เคยกินคือเก่าหั่นแหละเนาะเพราะว่าเขาจะแยกเอาแต่เนื้อของปลาทูนะทุกคน
เป็นยังไง
เออที่ว่าผัดอ่ะอ่าเพิ่มซีซั่นแล้วทุกคน
นี่ลองใส่พริกน้ำปลาเข้าไปรสชาติแห้งเป๊ะเลย
แม่นบ่เด้ออื้อฮือ
ต่างเลยบ่รสชาติแห้งเข้ากัน
อื้อฮือมันดีแบบนี้นี่เองอ่า
จ๊ะเอ๋ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พบกับสาวโสแซ่บนัวเนาะมื้อนี้ก็อยู่กับบรรยากาศอ่าตอนแลงของบ้านของสาวโสเนาะค่ะถือว่าเย็นสดชื่นกันเลยทุกคนฟังแต่เสียงป่ารู้สึกแฮดๆ <laughs> อ่ามื้อนี้สาวโสจะมีเมนูหนึงเนาะเป็นเมนูข้าวมื้อนี้น่ะเฉพาะว่ามื้อนั้นเราเฮ็ดแกงพะแนงแล้วข้าวของเราเจ้ามันหลายแล้วมันเหลือไว้เนาะแล้วสาวโสจะได้ไปเห็นเมนูตัวหนึงที่ว่าเอ้ยน่าสนใจนะบ่พิมพ์ก็คืออ่าข้าวผัดกับเอ่อข้าวผัดปลาทูทุกคน
อือฮึ เป็นสูตรโบราณแม่นบ่
แม่นๆข้าวผัดปลาทูสูตรโบราณซันโซสะดุดใจโตสูตรโบราณก็เลยว่าไปลองหาปลาทูมาเฮ็ดดูทุกคนอ่าปลาทูนี่ซาโซอันได้มาในราคาสองตัวนี้ สามสิบพันกีบถืออยู่เงินบาทก็ประมาณสี่สิบหกบาททุกคน
อือฮะนี่ปลาทูเขาเอิ้นปลาทูหยังเกาะ
นี่ปลาทูคอหักเลยว่ะ
หน้างอคอหัก
ก็ปลาทูนะ
เป็นตาหักแฮงทุกคน น่ารัก <laughs> แล้วคล้ายๆว่าปลาทูนอนกอดกัน
แม่นแม่นจูบกันเลยตัวนี้ มาเริ่มแรกจะเอาปลาทูนี่ไปจื่นก่อน
อ่าฮะทอดก่อนเนาะซะๆเนาะ
แม่นหรือว่าทอด
นี่มื้อนี้ก็ใส่หม้อสุกี้ทุกคนเพื่อความรวดเร็วเด้อเดี๋ยวมันจะมืดก่อน
เพราะว่าเตาไฟก็ยกไปยกมาหลายเทื่อก็ก้นมันสิหลุแล้วทุกคน
เออเตาไฟจะพังแล้ว โอ้ยอาปากเลยทุกคน อืมน่าสงสาร
มันเป็นอาหารเนาะเดี๋ยวจะถ้าจะจืดให้มันมีอ่าสีเหลืองมานิดหนึ่งพอว่ากาให้มันสุกแล้วเราจะออกแล้วเดี๋ยวเราจะมาผัดเข้ากันอ่าส่วนว่าเครื่องเคียงของเราวันนี้ก็จะมีจะเห็นทางซ้ายนั้นจะมีอ่ามะพริกมะเขือซอยเนาะแล้วก็จะมี
อือฮึ ตะไคร้เนาะ
หัวไชไคร้หรือว่าตะไคร้แล้วก็จะมีใบมะกรูดใบขี้หูดแล้วก็ตัวนี้เราจะมาเฮ็ดอ่าแจ่วก็จะเอิ้น
อือฮึ แจ่วน้ำปลา น้ำ
แจ่วพริกน้ำปลาสิบ่เห็นเป็นแม่นๆนี่มะเขือขี้หนูแล้วโซก็ซอยไปท่าแล้วทุกคน
พริกน้ำปลา อือฮึ
มาเดี๋ยวเรามาเฮ็ดอ่าพริกน้ำปลาท่าเลยไปใส่พริกขี้หนูเนาะแล้วก็จะมี
โอเค
น้ำปลาพิมพ์ยาวพี่เลย
อันนี้ยังได้แล้วซอ
โซใส่น้ำตาลเคี่ยว
อือฮึ
ตัวนี้จะเป็นน้ำตาลเคี่ยว
โอ้อันนี้ใส่น้ำตาลเคี่ยวเนาะ
อืม
อันนี้เป็นพริกน้ำปลาที่ว่าเขากินกับอ่าผัดอ่ากะเพราเอ้ยข้าวผัดปลาทูมันบ่ซาซอ
บ่พิมพ์ลืมมะนาวมันใช้สูตรแบบว่า
หรือมะนาวอ่ามาเดี๋ยวก็ขอทักทายสบายดีเด้อทุกคนนะมื้อนี้ก็อยู่กับบรรยากาศแบบอากาศยังเย็นคือเก่านะคนนะคอยค่ำลงแลงบรรยากาศอยู่ที่บ้านของเราก็แบบรู้สึกแบบ สี่มื้อละมื้อนี้ก็อากาศหนาวอากาศเย็นทุกคนนะจังได๋ก็ เอฟ ซี อยู่เมืองไทยบ้านของแต่ละคนเป็นได้ก็รักษาสุขภาพไปเด้อทุกคนแล้วก็คอมเมนต์ทักทายหาพวกเราได้แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาเข้ามารับชมคลิปของพวกเราเด้อขอให้ทุกคนอ่าเบิ่งคลิปของเราแล้วก็เบิ่งโฆษณาให้พวกเราได้เพื่อเป็นการสนับสนุนเด้อทุกคนมาเบิ่งซาโซ่ทำมาน้ำพริกน้ำพริกปลาเห็นบ่
แม่นๆ ก็จะบีบมะนาวลงไป
อืม
ส่วนน้ำพริกป่านี่เราก็ยังบ่เคยกินจากบ้านเลยทุกคนส่วนหลายเรามีแต่เป็นแบบ
พริกน้ำปลาเนาะเขาเอิ้นเนาะ
แจ่วส้มแม่น
อืมใส่มะนาวลงไประหว่างรอที่ปลาทูเราทอดด้วยทุกคนมื้อนี้เราจะเฮ็ดข้าวผัดกินประมาณสองจานหรือว่าอาจจะหลายกว่านั้นเพราะว่าเบิ่งข้าวแล้วหลายพอสมควร
<laughs> แล้วก็จะมี
อือฮะ
น้ำปลา
อ่าใส่น้ำปลาหอมเลยมั้ยนี่หอมปลาทูเลย
<laughs>
เอา <coughs> เมนูนี้ก็ต้องขอบอกอีกตึมทุกคนเพราะว่าเราบ่เคยกินคือเก่าหั้นแหละเนาะ
แม่น
ว่าเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดก็บ่บ่ค่อยยุ่งยากบ่ค่อยนานปานใดบ่โดนปานใดใส่หยังลงไปซะ
ใส่ผักเทียมลงไป
กระเทียมซอยเนาะ
แล้วก็มีหอมแดงบอกเข้าไป
อ๋อ
บัวหอมแดง
หอมหัวแดง
ก็ประมาณนี้แหละก็แล้วได้บ่พิม
แม่นบ่
ง่ายเดะแม่น
อันนี้ถือว่าเราเอาไว้กินเตรียมเอ่อกินกับอ่าข้าวผัดปลาทูเราเนาะโอ้สีสันน่ากินเลยทุกคน
แม่น อืม ประมาณนี้
ว้าวเรียบร้อย
เดี๋ยวขอชิมก่อนเป็นรสชาติจั่งใด
อ่า
จะได้เติมหวานหรือว่าส้มอีกบ่
ให้ซอสสีมันก่อนทุกคน
อืม
อะไรนะ
ต้องใส่น้ำปลาอีกก่อนให้เขาเจ้าใส่หกบ่วงแต่มันส้มมาใส่ไปสี่ยามเค็มว่าซั่น
ใส่หกบวงอือฮึเรียบร้อยอ่าสีสันหน้าตาแบบน่ากินเลยทุกคนเขาเอิ้นอ่าน้ำพริกน้ำพริกน้ำปลาพริกน้ำปลา
พริก พริกน้ำปลา มีคลิปหนึ่งเห็นเพิ่นมาคอมเมนต์ว่าน่าจะมีพริกน้ำปลาก็น่าจะดีอะนะ
เออน่าจะแม่นตัวนี้เลยเนาะถ้าชอบเนาะแบบเดียวกันเลยพอเราไปเบิ่งมาแล้วเป๊ะเลยอ่ะถ้าซาโซ่เบิ่งปลาทูกันมานี่
แม่น เออเออ
พริกน้ำปลาของเราเรียบร้อยแล้วทุกคน
ได้แล้วกัน
เดี๋ยวเบิ่งจุดหม้ออ่าแล้วก็จิ้มว้าวน่ากินแฮงทุกคนปลาทูน่างอคอหัก <laughs> รู้สึกแบบเป็นอาหารที่น่ากินหลายนะทุกคนอาหารไทยเมนูนี้ก็คือข้าวผัดปลาทูโบราณนะเป็นสูตรโบราณแต่ว่าซาวโซ่ลงมือเฮ็ดเองคือเก่านะทุกคนอยู่กับบรรยากาศอ่าอยู่บ้านหลังบ้านของเราเองเพราะว่าผ่านมาเราก็ถ่ายแต่ตอนกลางตอนค่ำให้ทุกคนเบิ่งละตอนมืดมื้อนี้ก็ขอบรรยากาศตอนค่อยค่ำลงแลงนิดนึงทุกคนนี่เริ่มมีหมอกควันแล้วทุกคนเพราะว่าเริ่มมีการจูดป่า
แม่นค่ะ
<laughs> อยู่บ้านของบ่าวพิมพ์นะ
ดูบากอากาศเย็นแฮงทุกคน
นี่
มาพอดีอยู่หั้นนะอากาศพอดีสดชื่นแต่บ่ร้อนแต่เย็นมีลมพัดเย็น
นี่ นี่ อ่าสุกแล้วทุกคนปลาทูของเรากำลังแบบเรื่องอ่อนๆนิดนึงเนาะ
อืม
หอมแฮงตอนนี้ เดี๋ยวบ่าวพิมพ์ก็จะซอยแกะปลาทูให้ซาโซซาโซก็จะทำผัดอ่านี่ก็ผัดข้าวผัดกระเทียมก่อนอ่ามาแล้วปลาทูของเรากำลังอ้าปากเลย <laughs> มาทุกคนเดี๋ยวบ่าวพิมพ์จะซอยแกะปลาทูให้ซาโซ่ก่อนเพราะว่าตอนนี้ซาโซ่เกี่ยมเครื่องเพื่อจะเริ่มผัดอ่าข้าวผัดของเรานะทุกคนนี่ก็ฮ้อนๆเลย เพราะว่าเขาจะแยกเอาแต่เนื้อของปลาทูนะทุกคน ตามที่สูตรโบราณเขาสอนว้าวฮ้อนๆเลยทุกคนอื้อหือน่ากินแฮงปลาทู อันนี้ปลาทูนี่ก็น่าจะเป็นนำเข้ามาจากเมืองไทยแหละทุกคนเพราะว่าเป็นหน้าปลาทูอ่ะหน้างอคอหักนะตามที่บ่าวพิมพ์ไปทำอ่าแม่ค้ามาหอมแห้ง เดี๋ยวจะข้อแกะปลาทูไปเรื่อยๆก็เด้อทุกคนเพราะว่าเราต้องได้แยกเอาเนื้อเอากลางออกนะ
มานี่เนื้อปลาทูที่บ่าวพิมแกะทุกคนเดี๋ยวโซ่ขอชิมหน่อยหนึ่ง
โคตรนุ่มเลยซาโซปลาทูนี่ที่ว่าแซ่บแฮงทุกคน
อืม
ต่างจากปลาทูน้อยๆบ้านเฮาเนาะ
เค็มบ้านเรา
เออบ้านเฮามันจะออกเค็มปลาทูน้อยๆอยู่ที่ว่าเราเคยกินแต่อันนี้มันแบบแบบนัวกำลังดีเลยเห็นยังก่อนจะโซ่เริ่มแรก
จะผัดกระเทียมก่อนทุกคน
กระเทียมซอยสับละเอียดลงไปผัดให้หอมก่อนเนาะ
อืม
ซึ่งว่าสูตรนี้ก็จะมีเครื่องปรุงอ่าตัวนี้บ่แม่นเด้อทุกคนมาพิมพ์ข้อเว้าคืนก่อนอันนี้มันลงหยิบผิดมาอ่าซอสปรุงรสอ๋อ
อืม
หอมแห้งมันนี่ก็เป็นอาหารหนึ่งที่ว่าบ่ค่อยมีไขมันหลายดอกตัวนี้เนาะซอโซผ่านมาก็แม่นแต่เนื้อกับเนื้อ
แม่
อันนี้ก็มันก็น่าจะมันมาจากมันพืชนิดนึง <laughs> แต่ว่าปลาทูก็ถือว่าเป็นปลาปลาที่ว่าบ่มีไขมันหลายอยู่แล้วอืมชมบรรยากาศไปนำทุกคนซึ่งว่าอย่างอีกมีอีกตึมสถานที่หนึ่งที่ว่าเราอยากจะถ่ายให้ทุกคนเบิ่งอยู่สวนเราเนาะซะโซเนาะ
แม่
เดี๋ยวไวๆนี่แหละจะเห็นมุมนั้นแบบงามกว่านี้ทุกคนอ่าหอมเลยวันนี้กระเทียมเจียวนี่
เดี๋ยวสาวโสจะ
หืม
ตอกไข่ลงไปเลย
ไข่ไก่ซ่องฟอง โอ้โหรสชาติออกมาเป็นอย่างไรปกติซาโซเคยกินได้บ่ข้าวผัดนี่
ข้าวผัดก็แบบเราผัดทั่วไปใส่อ่าผักเทียมใส่ไข่ทั่วไปทุกคนแต่ว่าจะบ่มีหัวไชไข่กับอ่า ใบขี้หูดแล้วก็
ครับ อือฮึ
ใส่แบบอันมะเขือหยังซี้ลงไปอีกหั้นนะทุกคน
อือฮึ คือว่าเราเคยกินกับเป็นข้าวผัดแบบคือว่าไง
ข้าวผัดทั่วไปหั้นเลย
ข้าวผัดกับมีตามร้านขายทั่วไปกับแบบคือข้าวผัดทะเลบ่สิเนาะ
แม่น แม่น
แต่แบบเป็นข้าวผัดที่ว่าใส่ใบมะกรูดใส่ตะไคร้ใส่พวกนี้เราแบบครั้งแรกเลย โอ้โหสิออกมาเป็นได้นะ
ให้การเป็นการเฮ็ดข้าวผัดครั้งแรกข้าวผัดปลาทูโบราณของสาวโสครั้งแรกอีก
อือฮึ
แต่ว่าข้าวผัดบ้านเรานี่สาวโสก็ยังบ่ค่อยเฮ็ดแล้ว <laughs> หลังจากไข่เราได้แล้วสาวโสจะใส่ หอมแดงลงไปก่อน
อ๋อหอมแดงลงไปผัดเนาะ
อืมแล้วก็จะมีหัวไชไข่อีกนิดหนึ่ง
เออที่ว่าผัดอันเครื่องพวกนี้เข้าก่อนปกตินี่ข้าวผัดนี่เขาเอาไข่ไปผัดแล้วจะเอาเข้าตามลงเลยเนาะซาโซแต่นี่จะจะเริ่มแบบพวกเอ่อเครื่องสมุนไพรก่อน
แม่น
อ่า โอ้โหวันนี้กินแบบ พุ่งขึ้นมาเลยกินน้ำใบมะกรูด กินตะไคร้ อืม ต่อไปก็เป็นข้าวที่ว่าเราหุงไว้แล้วทุกคนข้าวนี่ก็แช่ช่องฟิตเอ้ยแช่ตู้เย็นไว้ เพราะว่าสูตรเพิ่นบอกให้เอาข้าวไปแช่เย็นไว้ก่อนแล้วค่อยมาผัดนะข้าวจะแตกเป็นเม็ด ประมาณสามสี่จานทุกคน ในระหว่างที่รอท่าซาโซผัดเข้าให้เข้ากับเนื้อไข่อ่ะชมบรรยากาศโดยรอบไปก่อนทุกคน อ่าขั้นตอนต่อไปแล้วทุกคน ปรุงรสโดยน้ำปลา ตัวนี้ก็จะบ่มีผงชูรสเนาะซาโซมัน
แม่นแม่น
สูตรเขาก็ใส่หยังไงมีแต่น้ำปลาบ่ มีน้ำตาลได้แม่นบ่
แม่นแม่น ใส่น้ำปลาแล้วก็ปรุงหอมเลย
อืม ตัวนี้ต้องเป็นน้ำตาลทรายวะ
แม่นปกติน้ำตาลทรายแดงแต่ว่าของเราบ่มีทุกคนก็เลยเป็นน้ำตาลทรายขาวแต่บ่นั้นต้องได้ไปซอกน้ำตาลทรายแดงมาไว้
อืม อืม ที่ว่าเครื่องปรุงก็มีแต่ส่ำนี้นะทุกคนสูตรโบราณ หอมฟุ้งเลย
ขั้นต่อไปจะใส่เนื้อปลาทูแกะของเราลงไป
ว้าว
ปลาทูที่ว่าหลายเด้มันเป็นหยังใส่หมดเลย
แม่น อันนี้เราเฮ็ดชิ้นแบบค่อนข้างใหญ่หนึ่งเพื่อผัดแล้วมันอาจจะแตกออก <laughs> อ๋อ ใส่พริกซอยลงไปทุกคน พริกซอยนี่ก็เป็นพริกดิบเนาะซะโซเนาะจะบ่แม่นพริกแห้งใส่นำเด้อ
อืม
อ่าเพิ่มสีสันแล้วทุกคน คือว่าหน้าตาเนี่ยมันเป๊ะตามที่เราบอกอีกแต่ตามที่อันซาโซเบิ่งคลิปอีกแล้วนะ ข้าวผัดปลาทูโบราณ อื้อหือ สีสันน่ากินมาก อ่าความสุขของ
มีความภูมิใจขึ้นนิดหนึ่งแล้วที่เห็นสีสันคล้ายคือกับข้าวที่เขาเจ้าเฮ็ดเลย
เออ นี่ก็เป็นอีกเมนูหนึงที่ว่าเฮ็ดง่ายเลยทุกคนเนาะสำหรับอ่า การวิธีการเฮ็ดของเราเพราะว่าเราลองเฮ็ดเบิ่งแล้วรู้สึกว่าง่าย
อืม มันก็แตกต่างจากข้าวผัดบ้านของสาวโสดมีฮอดอ่าผักเทียมมีปลาทูมีใบมะกรูดหรือว่าใบขี้หูดซอยหั้นน่ะ
อืม
ข้าวผัดบ้านเราบ่มีแบบนี้หั้นน่ะ
โอ้โฮ
เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายเนาะก็จะใส่ ผักบัวหรือว่าเขาจะเอิ้น
บัวใบ
เอิ้น
หอมซอย
หอมซอย
อือฮึ
พริกซอย
ใส่หอมซอยลงไปว้าวโรยเพิ่มสีเขียวทุกคน อื้อฮือต่อไปก็แม่นเป็นการรับประทานแล้ว คือว่าบ่มีการชิมเลยบ่หรือว่าจั่งใดต้องชิมก่อนบ่ ชิมเพื่อปรุง เราบ่รู้ว่ารสชาติออกเป็นแบบใด
มันคือ
อืมสีสัน สีสันน่ากินแรงทุกคน อ่าซาโซลองชิมเบิ่ง
อืม
อืมนี่ อ่าซาโซชิม
มาโซ่ข้าวสีมันก่อน
เพราะว่าปลาทูนี่ก็หอมแรงทุกคน
นี่ปลาทูตอนใหญ่ๆ
ซาโซก็มีการเจ็บคอเด้อทุกคนเพราะว่าอากาศเปลี่ยน พากันบ่สบายเด้ เป็นจั่งใด หรือว่ามันต้องได้ตัดเลี่ยนกับอันน้ำน้ำพริกน้ำปลาก่อน
แม่ เดี๋ยวก็ชิมข้าวเต็มนิดหนึ่งเมื่อกี้เนื้อปลาลาดเกินไป
อ่า ร้อนๆทุกคน เป็นจั่งใดถ้าว่าเทียบใส่กับข้าวผัดที่เราเคยกิน
มันก็คล้ายคือกับข้าวผัดของเราเลยเนาะต่างแต่ว่ามันจะหอม
สมุนไพร
ใบขี้หูดแล้วก็หัวสิไข่ขึ้นมาหั้นน่ะบ่ผิด แล้วก็มีความเผ็ดอ่อนๆบ่ได้เผ็ดหลายนะแล้วก็หอมปลาทู
แม่นบ่
แม่นละที่ว่าจะตัดจัดจานเลย
แม่นอ่ะทุกคน เดี๋ยวเรามากินข้าวกันนะถือว่ามื้อนี้ก็กินกับบรรยากาศแบบ กำลังค่อยค่ำลงแลงตามเคยนะ อ่ะซาโซจัดจานก่อน นี่ก็เราตักกินแบบง่ายๆเลยเด้อทุกคนเราบ่ได้ตกแต่งจานหยังหลาย
เอามาแต่งใส่หน่อยหนึ่ง
อ่า แต่งโดยปิดมาพีนิดนึง แตงกวาแล้วก็ใบเนี่ยก็ต้นหอม
ต้นหอมใส่
อ่า
แล้วก็ มีอ่อน
ใส่โดยใบผักชีตกแต่งแน่แค่นี้ก็เสร็จแล้ว
โอเคเรียบร้อย
อาหารของเราอ่าเสร็จไปแล้วหนึ่งจานทุกคน นี่อ้าว มาทุกคนหอมแหงตอนนี้ กี่ซาโซซีมไปแล้วเนาะต่อไปเดี๋ยวให้ซาโซซีมตัวนึงลองใส่อ่า
แม่น เดี๋ยวใส่พริกน้ำปลา
พริกน้ำปลาเบิ่งทุกคน
ลงไป
เมื่อกี้ก็รสชาติออกเป็นประมาณได้ซาโซออกเป็นมันๆหอมๆเครื่องสมุนไพรมันบ่
แม่นๆรสชาติมันก็คล้ายๆกับข้าวผัดต่างแต่มันจะหอมกลิ่นต่างจากข้าวผัดเนาะจะจะหอมใบอ่าเครื่องที่ว่าเราใส่ลงไปคือใบขี้หูดหั้นเนาะแล้วกับหัวสิไคร้แล้วก็จะมีหอมกลิ่นปลาทูเข้ามาหั้นน่ะ
อือฮึ
นี่
อ้าวตอนนี้กินใส่กับอ่าพริกน้ำปลาเบิ่งทุกคน
แม่น
ว่าจะออกมาเป็นอะไร
นี่
รสชาติอาจจะจัดจ้านขึ้นเพราะว่ามีพริกขี้หนูซอยนะ
อืม
หอมบ่แห้งหอมกันไปเองบ่หอมพริกขี้หนูซอยเนาะ
กินกับนี่คือว่าเข้ากันแรงเลยก็แซ่บแรง
บ่ อ่ะเดี๋ยวว่าพิมพ์จะข้อซีมกันได้อทุกคน เดี๋ยวซีมตอนที่ว่าบ่ใส่พริกน้ำปลามันก่อนนี่อืมตามที่บอกเลยรสชาติแล้วออกแบบมันๆหอมกลิ่นสมุนไพรคือซาโซบอกเลยหอมใบตะไคร้ที่อ่าหอมตะไคร้หอมขี้หูดนะทุกคน
แม่น
แล้วก็นำโดยกลิ่นของปลาทูอ่า
แม่นนี่ลองใส่พริกน้ำปลาเข้าไปรสชาติแฮ่งเป๊ะเลย
แม่นบ่เด้อ
นัวลงตัว
เดี๋ยวขอใส่เบิ่งอืมคำง่ายๆเลยทุกคน ใส่พริกน้ำปลาเข้าไป ตามที่ เอฟ ซี คอมเมนต์มาไล่บอกหลายคนละเพราะว่าอยากให้ลองใส่เบิ่งอื้อหือ
ต่างเลยแม่นบ่รสชาติแฮ่งเข้ากัน
อื้อหือมันดีแบบนี้นี่เองน้ำอ่าพริกน้ำปลาทุกคนแซ่บเลยแซ่บแฮงเดี๋ยวว่าพิมจะข้อบอกกันว่าพอว่าพริกน้ำปลาเนี่ยมันจะออกหวานเนาะซะเนาะหวานส้มหวานส้มแล้วก็อ่ามีหอมพริกอ่าพริกขี้หนูซอยแล้วก็กลิ่นกระเทียมขึ้นมาอีกแล้วก็หัวหอมแดงสดหอมแฮงน้ำน้ำปลาใส่ทุกคน
แซ่บเลย
แซ่บแฮง นี่ หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ จานนี้โอ้ยมัน
เพราะว่า
เป็นเหมือนกับผงวิเศษ
ถ้ามีซอสเฮ็ดคือว่าย้านมันสิเค็มเด้เนาะ
น้ำวิเศษ อ่าฮะ
เพราะมันเป็นน้ำปลาสดหั้นน่ะเราบ่ได้ปรุงบ่ได้มีแป้งนอกแป้งนัวหยังใส่อีกน่ะทุกคน
อืม
อืมติดใจแซ่บพริกน้ำปลาก็ง่ายๆเลย
อือหือ แตงกวา
เพราะว่าซอสส่วนใหญ่ก็จะอั่นจะใส่แต่อ่ามีเผ็ดขี้หนูเนาะแล้วก็จะมีแต่น้ำปลาแล้วก็แล้วนะเวลากินรู้สึกเค็มๆเราคือว่ารสชาติมันจะเป็นแบบเดียวกันที่จริงก็จะใส่น้ำตาลนำเด้น้ำตาลเคี่ยวเด้ตัวนี้นี่น่ะ
แม่น แม่น
มันก็เลยว่าเฮ็ดให้
โอ้
ละมุนแล้วก็เข้ากันแรงเลยทุกคน
แม่น
เป็นครั้งแรกที่เคยได้กินน้ำพริกน้ำปลาสูตรมาจากเมืองไทยนี่น่ะแซ่บแรง
แม่น ตักใส่เลยทุกคน <laughs> บ่คิดว่าน้ำอ่าน้ำปลาใส่อันกระเทียมใส่อันนี้แบบเฮ็ดให้เปลี่ยนแบบอาหารไปคนละอย่างเลยทุกคนแซ่บขึ้นหลายอืมกรอบแฮงอ่าซาโซตอนนี้รู้สึกว่าพริกน้ำปลาของเรานี่ถึกใจแฮงสิหมดแล้วทุกคนเกี่ยวเฮ็ดหลายเติบนะตักใส่ตักใส่เลยเพราะมันเข้ากับอ่า
นี่แซ่บแรงทุกคนเข้ากันแรงเลย
นะ เข้ากับอ่าข้าวผัดปลาทูโบราณแฮงทุกคนนะ
อืม
สุดยอดมาเดี๋ยวเรามานั่งกินข้าวกันอีกตึมท่านหนึ่งทุกคนเมื่อกี้ก็ซีมไปไล่คำให้ทุกคนเบิ่งละ <laughs> ต่อไปจะเป็นการนั่งกินแบบจริงจังเลยอ่าทุกคนซอยกดไลค์กดแชร์
แม่น
Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราเด้อและก็ที่สำคัญทุกคนซอยเบิ่งโฆษณาเพื่อเป็นการสนับสนุนพวกเราเด้อนะในการเฮ็ดคลิปต่อไปทุกคนมาขอนั่งกินข้าวนำกันก่อนทุกคนมาพริกน้ำปลาเดี๋ยวขออนุญาตจับจานนิดนึงทุกคนมันอีตกอืมว้าวมันดีอย่างนี้นี่เองพริกน้ำปลาเขาได้ค่ายดีแล้วนี่
แม่น
โต๊ะก็น้อยทุกคนจานก็อีตกเดี๋ยวต้องได้จับนำเด้ออ่าอืม
เป็นเมนูที่เฮ็ดง่ายๆหั้นน่ะเนาะตัวนี้บ่ได้ยุ่งยากก็บ่ได้อ่าบ่ได้ตำพริกแกงหยังหลายทุกคนเพราะว่า ถ้าซบไปให้จะสะดุดใจหั้นน่ะเป็นคำว่าข้าวผัดปลาทูโบราณว่าซั่นคือว่าเอ๊ะมันมันมันหยังหั้นน่ะเข้าไปเบิ่งแล้วก็เลยพอดีเห็นข้าวเราเหลือน่ะก็เลยว่ามันได้มาลองเฮ็ดให้ทุกคนได้เบิ่งแล้วก็ได้ชิมนำกันในมื้อนี้เฮ็ดแล้วก็ติดใจแรงทุกคนติดใจอันนี้แด่แล้วก็มากินคู่กันน่ะเข้ากันแรงเลยแม่
อือฮึ แม่น ทุกอย่างเลย ทุกอย่างเลย แต่ว่าบอกตรงๆเลยทุกคน
แซ่บ
ข้าวผัด อ่า ปลาทูแบบนี้นี่อยู่ อยู่บ้านเราเนาะ ร้านอาหารบ้านเราบ่มีขาย
บ่มี
อยู่เมือง อยู่ลาว อยู่ลาวเหนือนี่นะ หลวงพระบางบ่มีขายทุกคน
แล้วก็พริกน้ำปลาทุกคนถ้ามาแล้วไปกินโลดจะออกเค็มบ้านซาโซจะมีแต่รสเค็มแล้วก็เผ็ดน้อยเดียวแล้วก็แล้วเลย
อือฮึ
จะบ่ได้เป็นรสชาติแบบแนวนี้
พริกน้ำปลาบ้านเราจะเป็นแบบนี้ ก็คือใส่แค่ อั่น
น้ำปลากับมักเผ็ดเด้อ
น้ำปลากับ อ่า พริกซอยแล้วแล้ว
แม่นมันก็เลยเฮ็ด
จะบ่มี อ่า จะบ่มีหัวหอมแดง จะบ่มีน้ำตาล
มันก็เลยเฮ็ดให้เค็มหั้นน่ะเวลากิน
แม่น
<chuckles>
มาคนขอเติมคำหนึ่งก่อน
เบิ่งทุกคนพริกน้ำปลาที่ว่าหมดเลย
ถือว่า เหลือแต่น้ำปลา
อยากจะมาซอยพริกใส่เพิ่ม
<laughs> แม่นข้าวโซ่ก็เรียบร้อย อย่างน้อยหนึ่งนะ อื้อหือแซ่บแฮง
เออถือว่ายังติดใจพริกน้ำปลานี่อยู่
มาทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงส่ำนี้เพราะว่านี่ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ว่าเรารู้สึกว่ามันแซ่บแล้วก็อร่อยหลายเป็นเมนูที่ว่าเฮ็ดง่ายกินง่าย แล้วก็
วัตถุดิบก็บ่ได้หลายนะทุกคนก็ซาโซได้ซื้อมาเก็บให้หมดแล้วอย่างเช่นคือผักอ่านั่นก็ใบขี้หูดนี่น่ะที่เรามีติดตู้เลยทุกคนเพราะว่าญ้อนหยังเพราะว่าอาหารไทยส่วนหลายเนาะสมุนไพรแล้วมันจะมีใบขี้หูดประจำหั้นน่ะ
ติดใจทุกอย่าง แม่น แม่น แม่น
ซะถ้าว่าเป็นอาหารบ้านเราแท้จะบ่ค่อยใส่เนาะแต่ว่าจะมีเฉพาะของมันแท้ๆทุกคนคือแบบเราเฮ็ดอ๊อบ่หรือว่าเฮ็ดพวกเกี่ยวกับอันคั่วผัดอันแกงแล้วจึงใส่ทุกคนแบบเมนูอื่นก็บ่ค่อยได้ใส่หั้นน่ะแต่ว่าตัวนี้นี่ถือว่ามี
แม่น แกง อืม ต้องได้เตรียมไว้
แม่นๆๆ
นะ ก็นี่ก็เป็นเมนูข้าวผัดปลาทูโบราณที่ว่าฝีมือสาวโสสาวลาวเหนือ อ่า คนลาวเฮ็ดอาหารไทยนั่นเองทุกคนนะ
แม่น
ก็ถือว่าแซ่บแฮงอร่อยแฮงนะ นี่เราก็อิ่มกันไปแล้วกับเมนูนี้เนาะสาวโส อ่าสุดท้ายสาวโสฝาก
<chuckles> อ่าขอฝากขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนเด้อที่ว่าคอมเมนต์ให้กำลังใจสาวโสกับบ่าวพิมพ์เนาะที่เราเห็นคอมเมนต์หลายเลยที่เราเฮ็ดคลิปลงไปแต่ละคลิปหั้นน่ะแล้วก็มีคนแนะนำมาก็ติชมหั้นน่ะสาวโสก็ดีใจเนาะที่ว่าเพิ่นได้เบิ่งคลิปของเราจนจบหั้นน่ะ
แม่น แม่น
แล้วก็ขอบพระคุณอีกครั้งทุกคนที่ว่าบ่กดข้ามโฆษณาให้อ่า
ใจหลายเด้อ
พวกเราสองคนเนาะเพื่อจะเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นต้นทุนให้เราไปซอกซื้ออ่าวัตถุดิบมาเฮ็ดเกี่ยวกับอาหารไทยเพราะยังมีอีกหลายเมนูที่เรายังอยากลองแล้วก็อยากลองชิมอยากเฮ็ดให้ทุกคนได้เบิ่งแล้วก็ได้ติชมนำกันทุกคน
แม่น แม่น
คือว่าผู้ใด เอฟ ซี ท่านใดที่ว่ามีเมนูอ่าที่ว่าบางเทื่ออาจจะบ่รู้จักเนาะ
อยากแนะนำ
สามารถแนะนำ แนะนำมาทางอันบ่คอมเมนต์ก็ได้เดี๋ยวซาโซจะไปลองแล้วก็สิไปซอกหาวัตถุดิบแล้วก็ไปหาสูตรมาเฮ็ดให้ทุกคนได้เบิ่งแล้วก็ได้ชิมนำกันแล้วมาเบิ่ง react ของเราสองคนเวลากินแล้วจะเป็นแบบใดน่ะรสชาติของมันหั้นน่ะเพราะส่วนหลายที่รสชาติที่เฮ็ดผ่านมาก็ถือว่าก็ว่าแซ่บหมดทุกทุกเมนูเลยที่ว่าเราเฮ็ดมาน่ะแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งเราบ่เคยกินได้บ่หั้นน่ะ
โอเค อืม แม่น
หลังจากที่มากินรสชาติที่มันต่างออกไปก็เลยว่าเอ๊ะแบบนี้มันก็ได้อะสิหั้นนะแบบคล้ายๆแบบว่าเพราะว่าบ้านเราจะ
แซ่บ
ครัวอาหารสิมันก็บ่คือกันอยู่แล้วนะทุกคนเนาะ
แม่น
ก็เลยว่ามาเห็นเออแล้วอันนี้ลองซ่าอันนี้ลองซ่าก็คือพริกน้ำปลาให้มันบ่ให้ก็เจ้าซ่าบอกสูตรว่าหกบ่วงมันบ่แต่ซาโซเอ๊ะซาหกบ่วงยามันสิเค็มซาโซยังใส่ได้สี่คันใส่ได้สี่แล้วมันก็จะจืดไปมาใส่หกก็พอดีแซ่บเลยหั้นนะทุกคนมันจะเป็นแบบนั้นหั้นน่ะ
จาง แม่นเป๊ะเลย
แม่น
<coughs> เพราะว่าสูตรทุกอย่างก็คือสิ่งอาหารทุกอย่างทุกเมนูที่ว่าเรามาเฮ็ดเนี่ยก็เป็นเป็นช่อง YouTube ที่ว่าเราเบิ่งมีคนติดตามหลักล้านขึ้นเลย
แม่นๆ
แล้วก็คลิปทุกคลิปที่ว่าเขาสอนก็ยอดวิวหลายล้านเลยทุกคนก็คือแบบเป็นช่องที่ว่าน่าเชื่อถือได้กับการเฮ็ดอาหารไทยที่ว่าเราไปเบิ่งเป็นแบบอย่างมาเป็นอ่าแนวทางมานะเป็นวิธีมาอ่ะนี่ก็ประมาณนั้นทุกคนขอบพระคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งที่ว่าเข้ามาชมคลิปเด้อรอท่าติดตามคลิปต่อไปแล้วก็ขอขอบพระคุณทุกกำลังใจที่ว่ากดไลค์กดแชร์
แม่น
Subscribe แล้วก็คอมเมนต์แนะนำแล้วก็บอกเราหลายๆอย่างเด้อมื้อนี้พวกเราต้องขอลาไปก่อนขอบพระคุณหลายๆทุกคน